แม่งเห็นหวานเจี๊ยบบินแล้วไอ้กัสมึงดู
นำโชคมึงอย่าพาหวานเจี๊ยบหลุดนะนำโชคเอ้ย
แต่นั่นเหมือนกระตั้วเลย
นำโชค พาน้องลงลูก เดี๋ยวพาน้องไปไกลนำโชค นำโชค นำโชค มาลูกมานำโชคแหมบินทะเลมึงมันเลยนะ ไอ้หวานเจี๊ยบก็ตามไม่เลิกเลย นำโชคมาเร็ว มาลูกมาเร็ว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 โอ้โหดูเบรกดูเบรกแน่ มาเร็วมาเร็ว มาลูกมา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 ยังลงไม่เป็นยังลงไม่เป็นมาลูกมาเก่งมากหวานเจี๊ยบลงโอ้โหเป็นไง